กองทัพบกจัดทำบันทึกความเข้าใจด้วยความร่วมมือด้านการวิจัยและพัฒนาระหว่างสำนักงานกรรมการการอุดมศึกษากับกองทัพบก ภายใต้โครงการทุนพัฒนาศักยภาพนักวิจัยด้านยุทโธปกรณ์เพื่อพัฒนาศักยภาพของกองทัพและการป้องกันประเทศเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนานักวิจัยด้านยุทโธปกรณ์ในสถาบันอุดมศึกษาเพื่อให้กองทัพบกในฐานะผู้นำผลงานวิจัยไปใช้ประโยชน์ได้รับผลงานวิจัยที่มีคุณภาพและมาตรฐานตรงต่อความต้องการและสนับสนุนอุตสาหกรรมป้องกันประเทศโดยการทดแทนและลดการพึ่งพาเทคโนโลยีและนวัตกรรมจากต่างประเทศ จากนโยบายรัฐบาลที่แถลงต่อสภานิติบัญญัติแห่งชาติระบุข้อ สองจุดสาม เรื่องการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพของกองทัพและระบบป้องกันประเทศให้ทันสมัย มีความพร้อมในการรักษาอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติ ปลอดจากการคุกคามทุกรูปแบบส่งเสริมและพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีในการป้องกันประเทศ ตลอดจนการวิจัยพัฒนาและถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อนำไปสู่การพึ่งพาตนเองในการผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ สามารถบูรณาการความร่วมมือระหว่างภาครัฐกับภาคเอกชน ในอุตสาหกรรมป้องกันประเทศได้ พร้อมทั้งนำศักยภาพของกองทัพ ในยามปกติมาสนับสนุนการพัฒนาประเทศ การป้องกันบรรเทาสาธารณภัยการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและการรักษาความมั่นคงภายใน โดยมุ่งระดมสรรพกำลังจากทุกภาคส่วนในระดับชุมชนท้องถิ่นภูมิภาคและนานาชาติโดยเฉพาะอาเซียนและประชาคมโลกให้สามารถดำเนินงานร่วมกันเป็นเครือข่ายได้ โดยมีวัตถุประสงค์ของโครงการเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนานักวิจัยด้านยุทโธปกรณ์ในสถาบันอุดมศึกษา เพื่อให้กองทัพบกในฐานะผู้นำผลงานวิจัยไปใช้ประโยชน์ได้รับผลงานวิจัยที่มีคุณภาพและมาตรฐานตรงตามความต้องการของกองทัพบก และเพื่อนำพัฒนาการวิจัยและพัฒนาสนับสนุนอุตสาหกรรมป้องกันประเทศโดยทดแทนและลดการพึ่งพาเทคโนโลยีและนวัตกรรมจากต่างประเทศ ผลการดำเนินงานที่ผ่านมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาได้สนับสนุนงบประมาณโครงการวิจัยด้านยุทโธปกรณ์เพื่อพัฒนาศักยภาพของกองทัพและการป้องกันประเทศจำนวน สิบสี่ โครงการเป็นงบประมาณทั้งสิ้น ยี่สิบแปดล้านเก้าแสนบาท สิบสี่ โครงการที่ผ่านการพิจารณาจากคณะกรรมการ ได้แก่ หนึ่ง โครงการพัฒนาเกาะแข็งกันกระสุนโพลิเมอร์ สมรรถภาพสูงจากเลทิก ประเภทโพลิเบนซอกซาซีน เสริมแรงด้วยใยชนิดต่างๆ โดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สราวุธลิมดุสิต จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นผู้รับทุน โครงการที่สอง รถตรวจจับวัตถุระเบิด และระบบตัดสัญญาณจุดชนวนระเบิด โดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์มานะศรียุทธศักดิ์ จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โครงการที่สาม การพัฒนาการออกแบบและผลิตชุดแหวนกันยางซึมที่ใช้ในปืนใหญ่หนักกระสุนวิถีราบ แบบ สามสิบสี่ เอฟ เอช เอ็น สี่สิบห้า เอ หนึ่ง ขนาด สิบแปด มิลลิเมตร โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุภสิทธิ์รอดขวัญ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นผู้รับทุน โครงการที่สี่ การเพิ่มสมรรถนะของระบบสื่อสารแบบควบรวมด้วยเทคโนโลยีระบุพิกัดจากดาวเทียมหลายระบบ เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติภารกิจทางทหาร โดยรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์มงคลรักษาพัชรวงศ์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นผู้รับทุน โครงการที่ห้า การพัฒนากระสุนสองวิถีจากปลอกกระสุนเหลือใช้ โดยรองศาสตราจารย์ Weerachai Phutdhawong จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นผู้รับทุน โครงการที่หก ชุดจำลองเครื่องมือตรวจสอบสารพิษสนาม โดยดอกเตอร์ชนพพัฒน์ โตละสะและคณะ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาเป็นผู้รับทุน โครงการที่เจ็ด พลุกับดักหมึกสี โดยดอกเตอร์ชนพพัฒน์ โตละสะและคณะ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาเป็นผู้รับทุน โครงการที่แปด ฐานข้อมูลภูมิประเทศ เพื่อสถานการณ์ฝึกรบกรมพิเศษที่ห้า ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ออนประภา ภูมิกาญจนะโรแบร์ จากมหาวิทยาลัยศิลปากรเป็นผู้รับทุน โครงการที่เก้า การป้องกันการสูญเสียธาตุผสมของใบจักรแมงกานีสอลูมิเนียมบรอนซ์ โดยดอกเตอร์ณภฉัตร ธาลีลาภ จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีเป็นผู้รับทุน โครงการที่สิบ การปรับปรุงสมบัติการต้านทานการสึกหรอของสเตเตอร์ ที่ใช้ในระบบขับเคลื่อนเครื่องพ่นน้ำ โดยดอกเตอร์นุชธนาภูลทอง จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีเป็นผู้รับทุน โครงการที่ สิบเอ็ด แหล่งจ่ายกำลังชนิดเคลื่อนย้ายได้สำหรับใช้ในงานทางการทหาร โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วัฒนาแก้วมณี จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือเป็นผู้รับทุน โครงการที่ สิบสอง การพัฒนาระบบสั่งการป้อมปืนระยะไกลด้วยท่าทางการเคลื่อนไหวของสัญญาณมือ โดยดอกเตอร์สรเดชครุฑจ้อนและคณะ จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือเป็นผู้รับทุน โครงการที่ สิบสาม คอนกรีตประสิทธิภาพสูงสำหรับกำแพงป้องกันกระสุนและกัมมันตภาพรังสี โดยดอกเตอร์พงธร จุลพันทอง จากมหาวิทยาลัยนเรศวรเป็นผู้รับทุน และโครงการที่ สิบสี่ เครือข่ายเซ็นเซอร์ไร้สายเพื่อตรวจจับการบุกรุกพื้นที่ระวังป้องกัน โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อภิชาญ กาญจนวาปสถิต จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีเป็นผู้รับทุน